สวัสดีค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งอีกนะคะสำหรับคริสต์มาสนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็ 200 ดอลจ้า เค้กนี่ก็ 40 ดอล อันนี้ 22 ดอลนะคะ อันนี้ก็ตีไปประมาณกล่องละ 3 ดอลจ้ะ อันนี้ก็ 9 ดอลกว่าแล้วนะ เนื้อหมูเนี่ยจ้ะ อันนี้ 5 ดอล อันนี้แฮม 15 ดอลนะทุกคนจ้ะ อันนี้ potato ลูกเล็ก ก็กล่องละ 10 ดอลนะ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ มีผสมกันมานะเนี่ยเนาะ ก็แต่มันจะอ่อน แต่มันจะหวาน แครอทจ้ะงามๆ อันนี้ 5 ดอลนะนี่ เบซินจ้ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ก็ขออวยพรคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas สำหรับทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขจ้ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย